ดอกเบี้ยจะเริ่มที่ 1.85 นะครับผม Cab 4 1.9 LDA เดิมจากโรงงานก็ล้อก็จะเป็นล้อ 16 นะครับผม
I love the chase and the
สวัสดีครับเป็นอีกหนึ่งคันครับผม Cab 4 1.9 LDA ครับผม ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 791 นะครับผม วันนี้ก็ เรามาชมรูปลักษณ์กันก่อนนะครับผม สีบรอนซ์เงินครับผมตัวนี้ อย่างที่บอกครับวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งครับผมเตรียมส่งมอบให้ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ อย่างที่บอกครับผมสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ Cab 4 1.9 LDA ราคาอยู่ที่ 791 ครับขอย้ำ 791 สนใจแคมเปญเกี่ยวกับดอกเบี้ยครับตอนนี้จะเริ่มที่ 1.85 นะครับผม ครับนี่ครับผมเดิมๆครับผมเดิมๆจากโรงงานครับผม เดิมจากโรงงานก็ล้อก็จะเป็นล้อ 16 นะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ว่า ไม่ใช่สายแต่งซิ่งนะครับผม ขี่แบบเดิมๆกันไปเลยครับผมนี่ครับผม ดูตัดท้ายครับผมนี่ ไฟท้ายก็จะเป็นหลอด LED นะครับผมนี่ครับผม มีกล้องมองหลังด้วยครับผม กันชนหลังอะไรเรียบร้อย เน้นแบบเอาไปขี่ ทำงานขี่ไว้เที่ยวแล้วครับผมนี่ครับผมเอาเน้นแบบเดิมๆไปเลยครับผม แต่ลูกค้าท่านใดก็สนใจก็ทักกันมาได้นะครับผม ที่ปรึกษาการขายเราหรือว่า เซลล์ก็พร้อม
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
ให้บริการ อยู่แล้วครับ
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something.
ดู รูปลักษณ์ภายนอก
Don't take for granted, stay humble.
กันนะครับผม
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out.